คุยกูสาปลอมตัวฟาร์มอยู่เนี่ย มีคนโทรมาสองคน เบอร์มึงเบอร์อะไรอ่ะ
กูไม่ได้โทรหามึงเลย ชิบหายแล้วมึงก็กูโพสต์ในทวิตมึงดูดิ
ฮัลโหลครับพี่ ไอ้เหี้ยมันมีคนโทรมาทำเสียงเล็กๆใส่กูอะมึงคิดว่าไงวะ
ขอเบอร์ดิ
176168
17
คุยมึงโทรที่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นโทรมาหากูไอ้สัตว์
1176แล้วก็
168
มันบอกว่าอะไรบ้าง
มันทำเสียงเล็กๆใส่กูแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับอะ
อ๋อแล้วมึง
อยู่ที่ไหนครับว่ามันจะเล่นกูอะ
<laughs>
เรียพี่
พี่สวัสดีครับ
มีคนเขาบอกมาว่าให้กระทืบพวกพี่อ่ะนี่พี่อยู่ที่ไหนแล้วครับ
อยู่ที่ขายของมาดิมาดิ
เอาได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยกูว่าใช่ว่ะมันทำเสียงเล็กมันทำเสียงเล็กใส่มึงใช่ไหม
ขึ้นมาเร็ว
มึงอยากมี story ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูเคลียร์ให้มันอยู่ที่ขายของไปเลย
มันอยู่ขายของใช่ปะกูขอแปลงเป็นสไปเดอร์แมนแป๊บ
อืม เย้
กูบันทึกไว้ไง
ถ้ากามึงไง เย้ ผมโผล่มึงจำได้นะมึงซวยนะส่งผมโผล่อ่ะกูบอกไว้ก่อน คือถ้ากูไปที่ขายของ
มึงใส่หน้ากากให้ด่วนเลยเฮียหัวมึงล่าเอ้ยตัวมึงดำอ่ะ
ถ้ากูไปตรงนี้แม่งจำได้ชัวร์ไอ้สัตว์ ไอ้ชี้มันโทรมาหากู
ผมรอนานแล้วผมอยากโดนตีนะ
ผมขอโทษครับพี่ผมไม่กล้าครับผมไม่กล้าผมรับจ้างมาอีกทีครับผมไม่เกี่ยวครับ
พี่มายัง ผมใครจ้างมาใครจ้างมา
ไม่รู้เขาให้เบอร์นี้มาแล้วเขาให้ผมโทรมา
เบอร์เขาชื่ออะไรเบอร์เขาอะไอคนที่มันบอกว่าให้มา
604
โอ้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ
ครับ
ไอ้เหี้ยมันจะเอาไอ้บอสไอ้สัสซวยกูบอกงานนี้ซวยหมาไอ้สัส
ฮัลโหลครับพี่ ไม่บอกไม่บอก มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยมึงรออยู่ตรงไหน ตรงไหนบอกกูมาดิ
กูกลัวไอ้บอสอย่า
บอกกูกำลังไปแล้วกูไปจริงเลยนะ
เฮ้ย
อย่าให้มันเห็นคอกูอะถ้ามันเห็นคอกูดำปุ๊บซวยเลย
กูก็ว่างั้นแหละ ไอ้เหี้ยทรงเราแหลมกูว่าโดนนะไอ้บอส
มึงไม่ต้องพูดอะไรก็ได้มึงแค่ขับรถไปอะเพราะกูเปลี่ยนสีรถแล้ว
โอเคโอเค มึงเอามึงใช่ไหมสรุป
ไม่รู้อะแต่กูบอกกูจะไปหามันอะ มึงเตรียมตัวรับแรงกันมึงอย่าพูดอย่าเพิ่งพูดนะรอมันพูดก่อน
เออ เออทำไมถ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อน
มันคนเดียวกูไม่กลัวนะแต่ถ้ามันอยู่สี่ห้าหกตัวกูกลัวนะไอ้สัตว์
ดิ กูโทรแล้วกูโทรแล้ว
อ่า
รอครับพี่มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูมาถึงแล้วนะ คุยแล้วบอกรอกูไอ้เหี้ยสุดท้ายหนีกูก็รออยู่
เอามันอยู่ไหนวะ
มันกำลังมาหามึงหาที่แอบดูดิ มันส่งโลมันมาให้ไปเถอะเร็วเร็วเร็วไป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 
ทำไมไม่ได้หนีดิ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลก่อนตอนเนี้ยเรียกกูจะ
ได้ได้ได้ ขับดีๆนะไอ้สัตว์แค่ชนของเลือดก็ลดนะเว้ย
โทรไปหามันก่อนนี้บอกว่าให้มันรอก่อน
ไม่เอามึงโทรดิ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงส่งข้อความมาแป๊บนึงกูบอกว่ารอแป๊บกูอยู่กระดาษทะเลทราย กูปล่อยแม่งงอมอ่ะ